ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องนะคะ วันนี้ยายแมวจะพาเพื่อนๆไปทำอะไร อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายแมวจะพาเพื่อนๆมาทำฮอร์โมนไข่นะคะเพื่อนๆ และฮอร์โมนไข่เราก็จะมีวัสดุดังนี้นะคะ จะมีไข่ค่ะ โดยยายแมวใช้ไข่ไก่นะคะ1ฟอง แล้วก็นมเปรี้ยวนะคะ1ขวด แต่เราจะใช้ไม่หมดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็จะมีน้ำซาวข้าวเป็นตัวช่วยอีกนะคะเพื่อนๆ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราจะตอกไข่ใส่ในกระป๋องที่เราเตรียมไว้นะคะ ใช้ภาชนะอะไรก็ได้ค่ะ เล็กๆนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องใหญ่ ตอกไปเลยค่ะสำหรับเปลือกนี่เก็บไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปขยำแล้วก็เอาไปไว้ที่โคนต้นไม้นะ หรือว่าต้นพืชนะคะ เพื่อเพิ่มแคลเซียมให้ต้นพืชนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้ว เราตีไข่ก่อนดีกว่าค่ะ ตีไข่เลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราตีไข่เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆ เราจะใส่นมเปรี้ยวค่ะ นมเปรี้ยว ในนมเปรี้ยวก็จะมีจุลินทรีย์และมีโปรตีนวิตามินมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆในการบำรุงต้นพืชสามารถทำให้ก้านใบแข็งแรงและรากแข็งแรงได้นะคะ เพื่อนๆ เราจะใส่นมเปรี้ยวไปครึ่งขวดค่ะ ต่อไข่1ฟองนะคะ ครึ่งขวดค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราจะตามด้วยน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไปเลยค่ะเสร็จแล้วเราจะตีทุกส่วนให้เข้ากันเลยนะคะ น้ำตาลทรายก็จะไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะคะ เพิ่มความหวานให้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการปริมาณเยอะกว่านี้เพื่อนๆก็เพิ่มได้นะคะ ตามสัดส่วนเลยค่ะ ถ้าเราใช้ไข่4ใบเราก็ใช้นมเปรี้ยว2ขวดนะคะ เสร็จแล้วฮอร์โมนไข่ตัวนี้ยังใช้ไม่ได้นะคะ เราจะต้องเก็บเขาใส่ขวดไว้ค่ะ แล้วกรอกใส่ขวดไว้เลยค่ะ เขย่าให้เข้ากันอีกทีนะคะ เสร็จแล้วเราจะ เก็บเขาไว้7 วันในที่ร่มนะคะแต่ในเวลาที่เก็บเพื่อนๆก็ต้องมาเปิดฝาให้เขาเพื่อเขาปล่อยก๊าซข้างในออกมาบ้างค่ะ ยายแมวจะใช้ตัวนี้ค่ะ ยายแมวทำครบแล้ว7 วัน แล้วยายแมวจะใช้น้ำซาวข้าวเป็นตัวช่วยนะคะเพื่อนๆน้ำซาวข้าวนี้ โดยที่น้ำเปล่าๆก็จะมีวิตามินและแร่ธาตุมากมายอยู่แล้วเราก็จะเพิ่มฮอร์โมนไข่ใส่ลงไปนะคะ น้ำซาวข้าว1 ลิตรต่อฮอร์โมนไข่3 ช้อนโต๊ะค่ะ อัตราส่วน1 ต่อ 3นะคะเพื่อนๆ ทำง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ โดยปกติเวลาเราซาวข้าวเราก็จะใช้น้ำซาวข้าวรดต้นพืชของเราอยู่แล้วแต่คราวนี้เราเพิ่มฮอร์โมนไข่เพื่อเพิ่ม โปรตีนและวิตามินแร่ธาตุให้กับต้นพืชของเรานะคะเพื่อบำรุง รากใบก้านลำต้น เราก็จะเอาตัวที่ผสมตรงนี้เสร็จแล้วมาผสมกับน้ำเปล่ายายแมวเตรียมไว้10 ลิตรนะคะสำหรับ ผสม ฮอร์โมนไข่ที่เราผสมกับน้ำซาวข้าวเราก็เทลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ อัตราส่วนในการลดลาดและฉีดพ่นเราใช้อัตราส่วนเดียวกันเลยนะคะ ต้องการฉีดพ่นเราสามารถตักในน้ำที่เราผสมแล้วใส่ฟอกกี้เลยนะคะเพื่อนๆแล้วกรอกใส่ไปเลยค่ะ เพื่อไปบำรุงใบบำรุงดอกนะคะ ให้อาหารทางดอกและทางใบกับต้นพืชค่ะ เสร็จแล้วเราปิดฝาฟอกกี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วเราจะไปลดลาดและฉีดพ่นกันด้วยน้ำผสมฮอร์โมนไข่กันเลยค่ะไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะรดไปใต้ต้นมะนาวเลยนะคะเพื่อบำรุงรากและบำรุงดินให้กับต้นมะนาวของเราค่ะ มะเขือเทศค่ะกำลังออกลูกเลยนะคะดูแล้วจะไม่ค่อยงามต้องบำรุงเลยค่ะบำรุงด้วยฮอร์โมนไข่นะคะเพื่อนๆ ลดไปเลยค่ะ ค่ะมะเขือยาวก็กำลังออกลูกนะคะเพื่อนๆบำรุงไปเลยค่ะ ผักกินใบก็ได้นะคะโหระพาเนี่ยค่ะบำรุงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆผักชีกำลังงามเลยนะคะเราบำรุงทางใบได้นะคะ ฉีดพ่นไปเลยค่ะค่ะใบโหระพาก็ฉีดพ่นไปเลยค่ะฉีดพ่นไปให้ทั่วๆนะคะบำรุงค่ะ บำรุงให้เขาได้ฮอร์โมนไข่ของเราไปนะคะเขาจะได้เจริญเติบโตและ งอกงามให้ขึ้นเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆแมงลักนี่ก็ด้วยค่ะฉีดพ่นไปเลยค่ะ ใบกระพงใบกะเพรานี่ได้หมดนะคะเพื่อนๆ พ่นไปเลยค่ะถั่วฝักยาวค่ะสีม่วงด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะกำลังออกฝักเล็กๆเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะโตให้เราได้รับประทานกันแล้วค่ะ บำรุงพืชด้วยฮอร์โมนไข่เพื่อให้พืชของเราได้เจริญเติบโตงอกงาม ค่ะเพื่อนๆสำหรับมะนาวนี่ก็ฉีดพ่นได้นะคะบำรุงทางใบค่ะให้ใบแข็งแรงก้านแข็งแรงนะคะ และเขาก็จะติดดอกออกผลให้เราเยอะๆค่ะ เราบำรุงทางรากโดยการลดลาดไปแล้ว สำหรับคลิปบำรุง ต้นพืชด้วยฮอร์โมนไข่นะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ สำหรับคลิปฮอร์โมนไข่ก็จบเพียงแค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ดกจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆบำรุงได้เลยนะคะฮอร์โมนไข่เนี่ยค่ะใช้ได้ผลจริงค่ะ